ส่วนที่ 2 นะครับ งบที่ใช้ในการสร้างบ้านนะครับ ก็จะเป็นส่วนของโครงสร้างและก็หลังคานะครับ มีรายละเอียดอะไรบ้างไปรับชมกันเลยครับ หินกับทรายนะครับ อันนี้ก็เชื่อมโครงหลังคานะครับ อิฐเอามาลงวันนี้ 3,000 ก้อน ขึ้นโครงหลังคา ติดแปเตรียมที่จะมุงหลังคาแล้วนะครับ หลังคาสีขาว ลมแรงมาก ปูนแดง